สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้นะคะ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นแหวนพิรอดนะคะ หลวงพ่อม่วง วัดบ้านทวนนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองนะคะ เป็น อ่า เครื่องรางนะคะ เป็นฝักหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะ ค่ะพี่ๆนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่ เป็นเหรียญ พระอุปชาถันนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะคะ ค่ะเหรียญพระอุปชาถันนะคะ เป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ห้า องค์ที่ห้าเป็นพระกริ่งชัยวัฒน์นะคะ อ่า ค่ะก้นอุดกริ่งนะคะ พี่เขียนว่ารวยนะคะ ค่ะพระกริ่งนะคะ เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หกนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ เอ้ย เป็นพระเนื้อผงนะคะ ไม่ใช่เหรียญพูดผิดนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่แปดนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เจริญพรนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าเมตตามหานิยม <coughs> วัดบ้านไร่นะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่เก้านะคะ <coughs> ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบนะคะ <coughs> ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะคะ องค์ที่สิบสอง อ่า เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เป็นองค์ที่สิบสอง ต่อไปองค์ที่สิบสามนะคะ องค์ที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์ที่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ องค์ที่สิบห้าเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะ ด้านหลังนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ องค์ที่สิบหกพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่สิบเจ็ดเป็นพระหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าเหรียญ เขียนว่าหลวงพ่อแพรนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นองค์ที่ยี่สิบนะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากชื่นชอบองค์ไหน ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆหรือโทรมาได้เลยนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะ ภายในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาสามร้อยเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะ ค่ะ ฝากพี่ๆติดตาม ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณหกโมงครึ่งหรือถึงประมาณหนึ่งทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีจ้า